พี่ Toys
มีวันที่เป็นของ
พักก่อนได้ไหม
เรา ได้ที่ไหน
อ่าอะไรวะเลี้ยงแมวเลี้ยงหมูสักอย่างอ่ะ
ไปไป
เลี้ยงหมู
เขาจ้างพี่ Toys ไปร้องเพลง น่าจะป้าโอยะอะไรนั่นแหละปะ
อุ้ย
ไปด้วยกัน
จิบหายแล้วแล้วเอาเพลงอะไรดีเนี่ยลองฟังแต่เพลงแก่
ก็
เพลงอะไรก็ร้องเลยเพลงที่พี่ถนัดอ่ะ
ๆคือมันไม่ได้มันไม่ได้สคริปต์ไว้ไงมันจะไม่ลื่นมันจะไม่ไหลมันจะต้องมานั่งหาเรื่อย
อย่าตื่นเต้นแค่นั้น
ๆไม่ไม่มันพี่ไม่ได้ตื่นเต้นแต่ว่าแบบคือมันไม่มีสคริปต์อะมันไม่มีแบบเออต่อไปเพลงนี้นะต่อไปเพลงนี้นะอะไรเงี้ยมันจะมานั่งหาดิ แต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหน้างานกันนึกได้
โอ้โห
มากันทั้งบ้านเลย
เช็คอะไรนะครับโทษทีเช็คอะไรนะ
Toys Toys ร้องเพลงให้หน่อย
จุดเช็คยศอะค่ะ อยู่ใน
บอสครับบอสครับ บอสครับบอสครับ
โอ้โห
ให้ได้ให้ได้
เมียมาด้วยเหรอ
นั่งนั่งด้วยได้ไหมครับ
นี่นี่คนนี้ไงคนร้องเพลงไงใช่คนร้องเพลงปะ ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เราต้องตั้งวงใหม่ไหมอะ
อันนี้โอยะโอยะโอยะลูกชาย อันนี้เขามีฉายานะ Toys เมียสาม
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
โหจัด
นี่คือเมียเหรอ
ของพี่ทั้งสามคนเลยเหรอครับ
ใช่ครับเมียเมียผมทั้งสามเลย
นึกว่าลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก
นี่มันไอดอลเลยนะพวก
แสดงว่าหน้าเด็กใช่ไหมครับ โอเค เออสามสามสามเพลงห้าแสนนะครับหกแผ่นก็ล้านหนึ่งนะครับ
หกเพลงปะไม่ใช่หกเพลง
สู้สู้ค่าเหนื่อย
บอสครับรีโหลอดให้ก่อนได้ไหมครับสองเก้าเจ็ดสี่
อ่ะใครอยากจะรีโหลอดบอก ไอ ดี ทีละคนนะครับโอเคครับ เออลองได้เลยครับ
กดนั่งนี้เลขอะไรคะ
เอฟ สาม ไงลูก
อย่าให้ฉันรั้ง เธอไว้เลย จากตรงนี้ยังอีกไกล ยังมีฝันที่เธอต้องไขว่ต้องคว้า อย่าจมอยู่กับฉันเลย จากตรงนี้ไม่มีฉัน มันคงดีกว่า แล้ววันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้และที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ก็ฉันไม่ได้ร้องไห้ ฉันมองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่ขอให้เธอไปได้ดี ตามทางของเธอ ต่างคนก็รู้ รู้รู้ดี คนคนนี้ ดีไม่พอที่จะทำให้เธอเป็นสุข อย่างนั้น เธอควรได้เจอทางที่ดี วันพรุ่งนี้เธอต้องเจอคน ที่ดีกว่า และวันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้และที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ก็ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่ขอให้เธอไปได้ดีตามทางของเธอ แค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอให้ได้เจอกับสิ่งที่เธอเคยฝันโอ้ ฉันคนนี้ดีไม่พอที่จะพาเธอไปตรงนั้นฉันจะยอมปล่อยไป ไม่เป็นไร อย่าห่วงและที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ก็ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่ขอให้เธอไปได้ดีตามทางของเธอ
โอ้เพราะมากครับ
Damn bro นี่โคตรจะเพอเลยนะพวก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะมากเพราะมากเพราะมาก ดื่มน้ำก่อนไหมครับ ดื่มดื่มน้ำก่อนไหม
ได้ได้ได้
เอ่อลูกชายลูกชายโอยะ พอดีว่าป้ามีอยู่ห้าล้านอ่ะ อยากได้ยินลูกชายร้องเพลงอ่ะ
เอออย่าเลยครับ
สิบล้านนะลูกชาย
มัน ทำไมทำไมมันดึกจังเลยครับ
อะไรนะ
ที่ที่นี่มันดึกแล้วนะครับป้า
มันดึกแล้วเหรอ
ใช่ มันจะเป็นมลพิษนะครับ
ต้องร้อยล้านแล้วล่ะ
โยบอ
แดมคุณไม่งั้นคุณไม่ชื่อว่าป๋าหรอกนะพวก
ว้าวยังยังยัง
นี่หมายถึงเรียกผม
เย่
ทำไมต้องตื่นเต้นด้วยวะ
ไม่บอย
อะไร
อะไร
ตัดกลางคันเลย
ต้องแบบว่ายังไม่จ่ายอะไรเงี้ยดิพวก
อ๋อ ญาติใครมาครับ
นักร้องโอเค
คืออันนี้คือนั่งรอกันอย่างนี้เลยเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสลับกันร้องนะครับเมื่อกี้เอ่อคุณ Toys ร้องไปแล้วหนึ่งเพลง คุณแบ๊ต่ายพร้อมไหมครับ
เอ่อแบร์ขอหาเพลงสักแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับสามเพลงสามเพลงห้าแสนหกหกเพลงหนึ่งล้านนะครับ
อันนี้ไม่ทราบว่าคุณฉีดน้ำหอมอะไรมาครับทำไมกลิ่นหอม
สามเพลงห้าแสน
โอ้โยยัง
กูจะมีตังค์ใช้
โอเคโอเคโอเค
จะมีตังค์ใช้แล้ว
ยางเบอร์
ไม่ใช่ยางอันนั้นกลิ่นถุงเท้าผม
มันจะมีตังค์ใช้แล้ว
ตอบเลยดิ
สามเพลงห้าแสนล้านหนึ่งเอาสักหกเพลงก็ได้
พวกผมไม่ได้กลิ่นผมก็แค่ถามอ่ะพวกผมไม่ได้มีเจตนาอะไรหรอกนะ
มาแล้ว
มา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 ฟัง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 
ชุบชุบมานี่มาชุบให้มา
ชวนชวนเขามานั่งฟังก็ได้นะ
หัวใจจนอาจจะ ได้รู้สึกปวดร้าวจนมันคิด
พอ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 นั่งฟังเพลงมา ไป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 นั่งฟังเพลงไปนั่งฟังเพลง
พอเวลาเย็นเย็นกลางคืนที่ไร
นั่งฟังเพลง
ใจจะมีแต่เงาแต่เงา
นั่งเลยนั่งเลย
เธอเธอเคยรู้สึกแบบนี้
ก็พอตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงอ้าว
แค่อยาก
ให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจลองหลับตาลงสักครั้ง ก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหน
ปลดปล่อยความเหงาช้าช้า
สูดลมหายใจที่มีค่า
และก็จะรู้ว่าฉันนั้น
พร้อมยืนอยู่ข้างเธอ เนี่ยคนเนี้ยร้องเพลงเพราะแบบเพราะจริงๆเพราะโคตรเพราะอ่ะ
เพลงของฉัน มันทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตาลงสักครั้ง ก เธอเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้าๆสู่ลมหายใจที่มีค่า และก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่กับเธอ
สวดสวดหน่อย
พร้อมมากครับ
พร้อมมากพร้อมมากฮะ
พร้อมมากพร้อมมาก
สุดยอดสุดยอด
เยี่ยต่อเลยเหรอ ดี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 ผมได้พักคอนาน
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่เธอพูดอาจจะดูไม่ดีนักได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M L ช้าช้าๆให้เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาและขยับข้างซ้ายนั่งตรงนั้นจะไม่ต้องไปไหนได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M L ช้าช้าๆให้เป็นรูปตัว M ขอฉันแค่อยากจะขอจากเธอ มันก็เป็นแค่เรื่องเดิมๆช่วยขยับขาเป็นรูปตัว M
ๆได้
ได้ไหม
แล้วฉันจะไม่ขออะไร มันเป็นคำพูดจากใจ
I just wanna see your sexy legs be ไม่มีค่า Oh baby I'm so low Baby I'm high ยิ่งกว่าเสกโลโซ ไม่สำคัญว่าเกิดก่อนเกิดหลังแต่ฉันไม่ได้จึงไม่ได้จานไว้ที่ห้องเอาเวิร์ดวองฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่เธอพูดอาจจะดูไม่ดีนักได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M L ช้าช้าๆให้เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาและขยับข้างซ้ายนั่งตรงนั้นจะไม่ต้องไปไหนได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M L ช้าช้าๆให้เป็นรูปตัว M เมื่อในงานผมเราเต้นลำแล้วเธอก็เพียงไกลจะรู้จักแม้ใจแบบ You จะเรียกแล้วก็เบียกยายได้โปรดอย่าถอยขยับห่างเลยก็จำมันอย่างเคยอยากพบแล้วก็จางเลยจนจันก็จางจบทั้งฟ้าสางเลย ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่เธอพูดอาจจะดูไม่ดีนะได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M L O ใช่ใช่เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวา
ให้กำลังใจด้วยกลัวผมแบบกลัวตื่นเต้นแต่ก็ตื่นเต้นแหละเพราะว่าตรงนี้คนมันเยอะไง ตื่นเต้นเหมือนตอนไอ้นี่เลยตอนประกวดแต่ก็ ไม่ได้ขนาดนั้น
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับเพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
โว้
ตอนนี้ต้องร้องให้ครบสามเพลงเหรอคะหรือว่าสลับกัน
ต่อไปทองครับต่อไป Toys ต่อไป Toys
ไอ้ทองไอ้ทองร้องเพลงทอง
โอเค
มาแล้วตา Toys
แต่ผมรู้สึกว่าลูกชายโอยะผมร้องเพลงเมื่อกี้ตามใครสักคนด้วยครับ ผมได้ยินเสียงมันแลบออกมาครับ
ใช่เหรอเออได้ยินเหมือนกันเลยได้ยินแลบมานิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ Toys Toys จะร้องก่อนหรือว่าคุณมาม่าร้องก่อนดีครับคุณมาม่าพร้อมไหม
เออเพลงเพลงอะไรก็ได้เหรอครับ
อันนี้ก็ใช่
อะไรก็ได้ครับ
อันนี้ก็ใช่หรือเปล่าคะ
อันนี้ก็ใช่ใช่
ได้ครับเดี๋ยวผม
งั้นเอาเป็นต้นไม้ของพ่อไหม
หาเพลงอ่ะ
ตรงนี้นักร้อง
ต้นไม้ของพ่อ
อ่าเอาเป็นต้นไม้ของพ่อ
แปลกๆนะ
นักร้องเยอะมาก
เพลงที่แปลกๆนะเพลงเนี้ย
นักร้องเยอะมากตรงนี้
อีกวันนี้สักสิบปีอะไรเงี้ย
ใช่ประมาณนั้น
คุณอดัมร้องเพลงเพราะมากอยากได้ยินอดัมร้องเพลงว่ะ
แค่มองตาฉันที่ฉัน walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวใน R E S ระยิบระยับเป็นประกายอยู่ไปอาณาเขต
ตาตา Toys ครับตา Toys ครับ
โอเคค่ะ
มามามา จะรอตรงนี้เราอยู่ที่สถานีดวงจันทร์ ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนหนึ่งห่างโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักพูดทักและทายกันเบาเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกินไป
กำลังฟังเพลงกัน
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนหนึ่งห่างโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุก นี้ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักพูดทักและทายกันเบาเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกินไป โอ้โอ้เธอ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพอมากนะ
สุดยอดเลยมากเลยค่ะ
พี่ผมพี่ผมพี่ผมพูด
ตบมือครับตบมือ
ว้าวโยเบอร์ไอแดม
เบาเบาโยกโบเฉย
ว้าว
นี่ไงนักร้องอีกคน
ลมเพลมพัดร้องขับขานเป็นลำนำว่าพี่นี่เป็นคนจรมาจากดินแดน ดามควานมาความรักมาคนงาม แค่อยากให้เธอรับรู้เพียงอยากให้เธอรับฟัง แค่อยากให้เธอรับรู้เพียงอยากให้เธอรับฟัง พี่สร้างศิลปะ สิ้นสิ้นสิ้นศิลปะ เนื้อตัวมอมแมมผมยาวรุงรังจะเดินไปไหนหลายคนสนใจ แค่ อยากให้เธอรับรู้เพียงอยากให้เธอรับฟัง แค่ อยากให้เธอรับรู้เพียง
เพลงนี้ผมไม่เคยฟังว่ะเฮีย
ลมเพลมพัดใจโกหก บทเพลงขับขานที่ยาวไกล และสะดุดีความจนแค่ อยากให้เธอรับรู้เพียงอยากให้เธอรับฟัง แค่ อยากให้เธอรับรู้เพียงอยากให้เธอรับฟัง
เพลงนี้แบบไม่ไม่ไม่เคยฟังอันนี้จริงๆเลย
ว้าว
อ่า
ที่สุด
ครับ
ที่สุดที่สุด
ยอด
มาก
ที่สุดจริง
วันนี้มีความสุขมากอ่ะสุดยอดเลย
ๆ ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนจริง
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาว
พ่อพ่ออยู่ไหมเอ่ยครับ พ่อพ่ออยู่ไหม
พ่อพ่อเนี่ย
ต่อคุณ Toys
คุณ Toys
พ่อ
คุณ Toys อยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่อยู่
อ่าอ่าอ่าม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 า
หัวใจใหญ่เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
ว้าว
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางไปท้องทะเลไกล อยู่ใกล้ๆก่อน นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืม เรื่องราวต่างๆและทำให้ รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดี จะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป รักทะเลเวลามีเธอด้วย สวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้ว เธอคนดี จะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป ลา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  ฉันจะพาเจะไป ช่วยดูไม่ดำดิ่งลึกลึกลงไป
ว้าว
ว้าว กระเป๋าอะกระเป๋าอะไรครับ
สองสามแปดสามค่ะสองสามแปดสาม
ดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ได้ไหมได้ปะเสียงเบาไหม
ไม่ไม่ไม่ดังแล้วครับ
ดังมากปะ
พอดีพอดี
ขอขอเพลงหน่อยได้ไหมครับ ขอขอเพลงหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ถ้าร้องได้นะ
ไหวไหม
จะไปนอนละ
เอ่อโลกที่ไม่มีเธอ
ได้ได้ได้ เธออยู่ตรงนั้น เธอได้ยินฉัน หรือเปล่า โลกที่ไม่มีเธอ เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร มีเพียงร่างกายที่หายใจ แต่ทั้งหัวใจสลาย
พอมาก
เฮ้ย ไอ้หนุ่มหัวแดงนี่เมื่อวานปะวะ
ใช่
โอเคไปเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวผมไปพักละ
ครับผม
ครับ
ครับทุกคนสวัสดีค่ะ
โคตรเพราะอ่ะพี่
ครับมามามา